สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Auto Car Trend ช่องที่รวมเทรนด์ล่าสุดของรถยนต์จากทั่วทุกมุมโลก ไม่ว่าจะเป็นรถยนต์รุ่นใหม่รถแนวคิดเทคโนโลยียานยนต์หรือรีวิวเชิงลึกแบบที่เข้าใจง่ายและครอบคลุมครบทุกมิติ ถ้าคุณชอบรถยนต์และต้องการอัปเดตข้อมูลล่าสุดเกี่ยวกับโลกยานยนต์ อย่าลืมกดติดตามช่องรีวิวเพื่อรับชมเนื้อหาดีๆที่เราจะนำเสนอในทุกสัปดาห์ วันนี้เราจะพาคุณไปพบกับรถยนต์ระดับตำนานที่กลับมาอีกครั้งในปี 2025 กับ Nissan Skyline รุ่นใหม่ล่าสุดที่ผสมผสานความเป็นสปอร์ต ความหรูหราและเทคโนโลยีล้ำสมัยเข้าด้วยกันอย่างลงตัว Nissan Skyline ปี 2025 ยังคงเอกลักษณ์ของสายพันธุ์ที่มีประวัติยาวนานหลายสิบปี แต่มาในรูปลักษณ์ใหม่ที่พัฒนาให้สอดคล้องกับยุคสมัย และตอบโจทย์ผู้ใช้รถในยุคดิจิทัลมากขึ้น เริ่มจากดีไซน์ภายนอก Skyline รุ่นปี 2025 ได้รับการออกแบบให้ดูพรีเมียมและสปอร์ตยิ่งขึ้น ไฟหน้าเลดทรงเพรียวพร้อมไฟ daylight ที่โฉบเฉี่ยว บ่งบอกถึง DNA ของรถสปอร์ตชั้นสูงกระจังหน้าทรง V-Motion ขนาดใหญ่ถูกปรับให้ทันสมัยและดุดันมากขึ้น ด้านข้างตัวรถมีเส้นสายที่ไหลลื่นและสะอาดตา ด้านท้ายรถติดตั้งไฟท้ายแบบเลดแบบเชื่อมต่อกันทั้งสองฝั่งซึ่งเป็นเอกลักษณ์ที่เห็นได้ชัดของ Skyline ใหม่ควบคู่กับล้ออัลลอยขนาด 18-20 นิ้วตามรุ่นย่อยเพิ่มความสปอร์ตและลงตัวในการออกแบบ ภายในห้องโดยสาร Nissan Skyline ปี 2025 เน้นความหรูหราและเทคโนโลยีในทุกมิติ เบาะนั่งหุ้มด้วยหนังแท้คุณภาพสูง พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันที่รองรับการควบคุมทุกระบบ หน้าจอแสดงผลแบบดิจิทัลขนาด 12.3 นิ้วพร้อมจออินโฟเทนเมนต์กลางขนาด 13 นิ้วที่เชื่อมต่อกับระบบ Nissan Connect รองรับ Apple CarPlay และ Android Auto อย่างเต็มรูปแบบระบบเสียงระดับพรีเมียมจาก Bose ช่วยยกระดับประสบการณ์การเดินทางให้สมบูรณ์แบบมากยิ่งขึ้น มีการติดตั้งระบบ Ambient Light ปรับสีได้เพื่อเพิ่มอารมณ์การขับขี่ในเวลากลางคืน ที่นั่งตอนหลังได้รับการออกแบบให้รองรับผู้โดยสารได้อย่างสบาย แม้เป็นรถทรงสปอร์ตแต่มีพื้นที่วางขาที่เพียงพอสำหรับผู้โดยสารผู้ใหญ่ เบาะหลังสามารถพับแยกได้แบบเศษ 60/40 เพื่อเพิ่มพื้นที่เก็บสัมภาระเมื่อจำเป็น ห้องเก็บสัมภาระด้านท้ายก็มีขนาดใหญ่พอสำหรับการใช้งานในชีวิตประจำวันหรือลากกระเป๋าเดินทางใบใหญ่ได้อย่างไม่มีปัญหา เครื่องยนต์ของ Skyline ปี 2025 มีให้เลือก 2 แบบคือเครื่องยนต์เบนซินเทอร์โบขนาด 2.0 ลิตร 4 สูบให้กำลังประมาณ 250 แรงม้า และรุ่น V6 ขนาด 3.0 ลิตรทวินเทอร์โบที่ให้พละกำลังสูงสุดถึง 400 แรงม้า ระบบส่งกำลังเป็นเกียร์อัตโนมัติ 9 สปีดรองรับระบบขับเคลื่อนล้อหลังและขับเคลื่อน 4 ล้อ ในบางรุ่นการเร่งจาก 0 ถึง 100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงใช้เวลาเพียงประมาณ 5 วินาทีในรุ่น V6 ระบบกันสะเทือนแบบอิสระทั้ง 4 ล้อปรับจูนมาเพื่อรองรับทั้งการขับขี่แบบนุ่มนวลและสปอร์ตการบังคับเลี้ยวมีความแม่นยำด้วยระบบพวงมาลัยแปรผันความเร็วไฟฟ้า Skyline ยังมาพร้อมกับเทคโนโลยี ProPilot Assist เวอร์ชันล่าสุดที่สามารถช่วยควบคุมพวงมาลัยรักษาระยะห่างและความเร็วในสภาพการจราจรติดขัด รวมไปถึงระบบช่วยจอดอัตโนมัติกล้องมองรอบคัน 360 องศา ระบบเบรกฉุกเฉินอัตโนมัติการแจ้งเตือนเมื่อมีรถในจุดอับสายตา และระบบเตือนเมื่อผู้ขับขี่เหนื่อยล้า ระบบความปลอดภัยขั้นสูงอื่น ๆ ที่ติดตั้งมาในทุกรุ่นย่อยของ Skyline ได้แก่ถุงลมนิรภัย 8 ตำแหน่งระบบเบรก ABS พร้อม EBD ระบบควบคุมการทรงตัว VDC และระบบช่วยออกตัวบนทางลาดชันพร้อมทั้งเซ็นเซอร์จอดรถรอบคันเพื่อช่วยให้การถอยจอดเป็นไปอย่างปลอดภัย ในด้านความประหยัดน้ำมัน Skyline รุ่นเครื่องยนต์ 2.0 ลิตรสามารถทำอัตราสิ้นเปลืองเฉลี่ยได้ประมาณ 14-15 กิโลเมตรต่อลิตร ขณะที่รุ่น V6 จะอยู่ที่ประมาณ 10-11 กิโลเมตรต่อลิตร ซึ่งถือว่าเหมาะสมกับสมรรถนะที่ให้มา หากต้องการความแรงและหรูในแพ็กเกจเดียว Skyline ก็ยังเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจมากในกลุ่มรถยนต์ขนาดกลางพรีเมียม รุ่นปี 2025 มีให้เลือกทั้งหมด 3 รุ่นย่อย โดยรุ่นเริ่มต้นจะมาพร้อมกับฟีเจอร์มาตรฐานครบครัน รุ่นกลางเพิ่มชุดแต่งสปอร์ตพร้อมช่วงล่างแบบปรับได้ และรุ่นท็อปสุดจะได้เครื่องยนต์ V6 และออปชั่นแบบจัดเต็มทั้งระบบเสียงพรีเมียม ซันรูฟหลังคากระจกและระบบช่วยขับขี่อัจฉริยะทั้งหมด ราคาจำหน่ายเริ่มต้นที่ประมาณ 1.45 ล้านบาทไปจนถึง 2 ล้านบาทในรุ่นท็อปขึ้นอยู่กับอุปกรณ์และตัวเลือกเสริม Nissan Skyline ปี 2025 เป็นการกลับมาอีกครั้งของรถที่มีประวัติอันยาวนานด้วยการผสมผสานความคลาสสิก ความหรูหรา และเทคโนโลยีสมัยใหม่เข้าด้วยกันอย่างลงตัว เหมาะสำหรับผู้ที่ชื่นชอบรถสปอร์ตซีดานที่ไม่ต้องการความหวือหวาเกินไป แต่ยังคงมอบสมรรถนะและความพรีเมียมไว้ครบถ้วน ถ้าคุณกำลังมองหารถที่ตอบโจทย์ทั้งในด้านการใช้งาน ความสปอร์ตและความหรูในรถคันเดียว Nissan Skyline 2025 คือตัวเลือกที่น่าพิจารณาอย่างยิ่ง ไม่ว่าจะเป็นการขับในเมืองหรือการเดินทางไกลก็ทำได้อย่างมั่นใจและสะดวกสบาย ก่อนจากกันวันนี้อย่าลืมกดถูกใจวิดีโอนี้ และกดติดตามช่องรีวิวเพื่อรับชมรีวิวรถยนต์ใหม่ล่าสุดที่เราจะอัปเดตให้คุณทุกสัปดาห์ ขอบคุณที่ติดตามแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ